สิ่งที่ควรทำก่อนสร้างบ้านคือทดสอบชั้นดิน เพื่อจะรู้การรับน้ำหนักของชั้นดิน แต่หลายคนไม่ทำเพราะมีค่าใช้จ่ายระดับหนึ่งเลย วันนี้เซเวอรี่พามาดูการทดสอบชั้นดิน ผมใช้บริการบริษัท SPN ราคาอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ อ้างอิงราคาปี 2567 ที่อื่นอาจจะถูกหรือแพงกว่าแล้วแต่พื้นที่ครับ เมื่อพี่ๆทีมงานมาถึงก็ให้เราชี้จุดที่เราต้องการจะทดสอบ พี่ๆก็จะดำเนินการเจาะด้วยอุปกรณ์และเก็บตัวอย่างทุกๆ 50 เซนหรือ 1 เมตร ก่อนหน้านี้ผมได้ถามคนพื้นที่เขาบอกเป็นดินลูกรังแข็งมาก ถ้าตอกก็ลงกันแค่ 2 เมตร เมื่อรอผลทดสอบประมาณ 1 อาทิตย์ ปรากฏว่าชั้นบนเป็นดินเหนียวชุ่มน้ำ 7 เมตรเป็นต้นไปเริ่มเป็นดินดาน จน 8 เมตรเจาะไม่ลง ตัวอย่างดินดานตามภาพเลยครับ วิศวกรที่บริษัทแนะนำเป็นเสาเข็ม เขาจะมีตารางและผลเพื่อส่งต่อให้ผู้ออกแบบคำนวณโครงสร้างต่อไป ผมจึงสั่งเสาเข็ม 9 เมตรมาดำเนินการต่อไป หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ และขอให้ทุกคนได้บ้านที่ถูกใจและแข็งแรงยาวนานกันนะครับ กดติดตามเราแล้วทุกมุมบ้านของคุณจะมีเรื่องราว